เกษตรบ้านๆสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เกษตรบ้านๆก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าครัว EP 1นะครับ แล้ววันนี้นะครับ มีวัตถุดิบอะไรบ้างเราไปดูกันนะฮะ ไปฮะ ไปเลยกันเลย คุณยายทำอะไรอยู่นะครับ นี่ฮะโอ้มีคนมาขุดหัวมันรอแล้วนะครับเราจะมาดูหัวมัน
ไหนมาจะไปตัดต้นมัน
นี่ฮะเราก็จะวันนี้เราจะเอาเมนูนี้ไปทำอะไรนะฮะ จะดูหัวมันฮะนี่ฮะหัวมันใหญ่มาก
ตอนนี้เราก็กำลังหาวัตถุดิบอยู่นะคะ
เราจะขุดหัวมัน
เราเปิดดูว่าจะทำขนมมันขาย
ครับผม เราก็จะขุดกันเลยครับ นี่เจ้าของมันยืนอยู่นะฮะถ่ายนะฮะ
ยังหัวเล็กๆอยู่เลย
นี่ค่ะเจ้าของมัน คุณยายนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่ปีกว่าแล้วครับมันตัวนี้
ปีกว่าแล้วเนาะ เราจะนำไปทำกับข้าวมื้อเย็นกันนะคะวันนี้
เราจะเอาลองไปทำ
ไปจัดของหัวก่อน
ต้องมาขุดมันแล้วค่ะตอนนี้
ขุดหัวขุดมันกินแล้วขุดไปกิน
จะไปทำต้มมันคล้ายๆมันอะไรนะ มันสำปะหลังเนาะ
ใช่ขนมมันสำปะหลังเนี่ย
คล้ายๆมัน5 นาทีนะตัวนี้ แต่ว่ามันจะเหนียวกว่า
มันเหนียวมันเป็นแป้งข้าวเหนียวเขาหัวมันมี
ใช่ นี่หัวนี้
เหนียวเหนียว
นี่ เดี๋ยวจะขุดหัวใหญ่ไปดีกว่า โอ้เดี๋ยวก็ยังเอาให้รอดก่อน
ใช่ไหม
เนี่ย มันไหลยาวไปด้วยไง มันไม่มีตัวบังคับไง ถ้ามีตัวบังคับมันก็จะ
ตอนนี้คนขุดเริ่มหอบแล้วนะคะ
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับยาปลูก อึ๊บ เหมือนไปขุดอันนั้นอะที่
ยังไม่สุดนะคะ
หัวนั่นน่ะ35 กิโลเลยเนาะหลุมเดียวเนาะ
อันใหญ่ของยายอะ
หัวเดียว35 กิโลเลย เอา
หัวเขาเลี้ยวนะฮะ เห็นไหมฮะ
สุดแล้วถึงเป็นสุดเป็นอะไร ตัดตรงนี้ไหม
ต้องตัดตรงนี้ก่อนป่ะ
ตัดตรงนี้เราจะค่อยตัดตัวดึง มีแข็ง ทุกฟันออกเลย เข็มโอ้
นี่ฮะ นี่คือมันแวกซี่นะฮะ โอ้โหหัวใหญ่มาก เป็นเสี้ยนแล้วฮะนี้ เห็นไหมฮะแก่มาก เดี๋ยวเราจะลองอันนี้กันนะอันนั้นเป็นเสี้ยนเนาะ เอาไปทั้งสองหัวเลย เพราะว่าเผื่ออันนี้มันแก่ไปเราจะได้เอาไปเชื่อมได้ มีหัวนี่นะครับ โอ้อันนี้มันเป็นนี่ ไอหัวใหญ่อยู่เดี๋ยวเขาลากเขาออกมา โอ้ยก็หลายหัวนะครับเนี่ย ไปเราได้สองหัวแล้ว
พอแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้วครับ
ตอนนี้เราก็ได้ มันแวกซี่นะคะ เพื่อที่จะ ไปเป็นวัตถุดิบในการที่จะประกอบอาหาร เป็นเมนูอะไรเนี่ยตามไปดูกันเลยค่ะ
ก็จะล้างก่อนนะฮะล้างทำความสะอาด แล้วก็จะไปปอกอีกทีนะฮะ นี่หัวนึง อันนี้ ต้องเป็นพันธุ์แว็กซี่นะครับหรือพันธุ์5 นาทีนะครับที่จะกิน
ตอนนี้เราก็ต้องการวัตถุดิบเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้ามาดูด้านในค่ะว่ามีเห็ดหรือเปล่า
โอ้ my god นี่เราก็จะมา ได้อยู่ได้อยู่ เอาด้านนี้กันนี่ด้านนี้
และเราก็ได้เห็ดนางฟ้าไปประกอบอาหารเป็นวัตถุดิบเพิ่มอีกหนึ่งอย่างแล้วค่ะ สำหรับการทำอาหารประเภทต้มหรือซุปนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องใส่ใบหม่อนลงไป เพื่อเพิ่มรสชาติของน้ำซุปให้มีรสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ และก็อย่าลืมใส่ใบเตยกันด้วยนะคะ เราก็หั่นผักเตรียมทุกอย่างใส่ถาดไว้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยกับใบหม่อนค่ะ เมื่อรอจนน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ก็ตามด้วยมันที่เราขุดมานะคะ หรือมันแวกซี่นั่นเองค่ะ ก็ใส่มะเขือเทศนะคะ เห็ดนางฟ้าแล้วก็ต้นหอมค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ อย่าลืมใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ ต้มจนกว่ามันจะสุกดีนะคะ แล้วเราก็มาลองชิมรสชาติกันค่ะ
อืม อร่อย
และตอนนี้นะคะ ซุปของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อาหารมื้อเย็นแล้วครับวันนี้ มันที่เราไปขุดมานะฮะนี่ ดูนะฮะ กินได้ไหม นี่ฮะ พาออกมาแล้วฮะให้เพื่อนดูเห็นใกล้ๆนี่ฮะเดี๋ยวเราลองกินเลยเนาะ เอาน้ำหน่อย เหนียวนุ่มหนึบ อร่อยนะครับ เพื่อนๆนะมันนะ นี่นะอร่อยมาก อีกคำแล้วกัน ไม่แพ้มันฝรั่งเลยฮะบอกได้เลย ไม่แพ้มันฝรั่งเดี๋ยววันหลังผมจะลองมาทำทอดดูกันเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอกินซุปอร่อยๆก่อนเนาะบ๊ายบาย